สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเหรียญคริปโตฟรีนะครับจากการเล่นเกมนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องเติมเงินลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมสามารถทำเงินคริปโตได้หลายสกุลเงินเลยนะครับผมไม่ต้องลงทุนนะเล่นเกมได้เหรียญคริปโตด้วยนะครับผมทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวจะทำการถอนเงินให้ดูด้วยในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเหรียญคริปโตฟรีนะครับจากการเล่นเกมโดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวนะครับสามารถทำแล้วก็ถอนเงินได้เลยภายในห้านาทีนะครับทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราจะต้องดาวน์โหลดแอปเกมนะครับที่ใช้ในการเล่นแล้วก็ทำเหรียญคริปโตกันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้แค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store วิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store แล้วก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะสำหรับตัวแอปที่ผมใช้ในการเล่นเกมแล้วก็ทำเงินคริปโตนะครับผมเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Crypto Sense นะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดแอปนะดูชื่อดูรูปแอปนะครับว่าตรงกันหรือเปล่าถ้าตรงกันแล้วก็กดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ด้วยนะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยพร้อมกับคลิปวิดีโอวิธีการสมัครนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าแอปนี้สมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะอัปเดตให้ทุกขั้นตอนทุกอย่างให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดในส่วนของการใช้งานการถอนเงินและก็กระเป๋าในการรับเหรียญคริปโตที่ทางแอปเขากำหนดไว้นั่นเองนะครับว่าต้องใช้กระเป๋าไหนอะไรบ้างอย่างไรนะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดแอปขึ้นมาได้เลยในส่วนของเมนูของแอปนี้เนี่ยจะมีเพียงสองเมนูด้านล่างนะครับมีเกมแล้วก็แบบสำรวจนะครับส่วนด้านบนขวามือตรงนี้จะเป็นรูปโปรไฟล์ของเราเมนูนี้มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งคือการถอนเงินในส่วนของเหรียญคริปโตสองคือบัญชีสามคือการเชิญเพื่อนสี่คือการตั้งค่านะครับให้เรามากดที่อันที่สี่ก่อนเลยนะครับเข้าไปที่การตั้งค่านะพอเราเข้ามาที่การตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับภาคของใครเป็นภาษาอังกฤษนะครับให้เราเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับให้มันเป็นภาษาไทยนะแล้วก็สกุลเงินที่เราต้องการนะครับให้มันเป็นสกุลเงินไทยนะครับผมแล้วก็การตั้งค่าสกุลเงินดิจิตอลนะครับเป็นบิตคอยน์ก็ได้นะให้เราทำการเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับคำว่าที่อยู่กระเป๋าเงินนะครับกดเข้าไปเลยสำหรับที่อยู่กระเป๋าเงินเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกนะครับเมื่อก่อนนะครับจะเป็น Coinbase ในการรับเงินนะตอนนี้ Coinbase นะครับไม่ได้ใช้ในการรับเงินแล้วนะครับเพราะว่า Coinbase นะครับเขาเปลี่ยนเป็น Coinbase Wallet แล้วนะครับตอนนี้ Coinbase ปกติไม่สามารถใช้ในการรับได้นะอันนี้ผมไม่แนะนำแล้วกันเนาะสำหรับ Coinbase ตัวนี้ผมแนะนำเป็นกระเป๋า FaucetPay นะครับคือตัวนี้ในการรับเงินใครที่ยังไม่ได้สมัครกระเป๋า FaucetPay เนี่ยไปสมัครให้เรียบร้อยผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วว่าสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของ FaucetPay การเชื่อมต่อลิงก์กระเป๋าในการรับเงินจาก FaucetPay เนี่ยไปกระเป๋าปลายทางผมก็ได้ทำคลิปสอนไปแล้วการโอนเงินเข้าธนาคารผมก็ได้สอนไปแล้วนะในส่วนของ FaucetPay เนี่ยเข้าไปดูได้ใน YouTube เลยส่วนกระเป๋าเงินของแต่ละเหรียญที่เราต้องการใช้อยากจะรับแบบเข้ากระเป๋าโดยตรงเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับจะมีเหรียญแต่ละเหรียญให้เราเลือกเลยว่าเราเนี่ยจะทำการถอนเหรียญอะไรไม่ผ่านกระเป๋าที่เป็นที่เขากำหนดนะถ้าเราอยากจะใช้เป็น Bitkub Binance Satang Pro ในการรับเลยเนี่ยก็คือเราจะต้องใช้ ลิงก์กระเป๋าของเหรียญนั้นเข้ามาใส่เลย อย่างเช่น เราอยากจะรับ Bitcoin เข้า Bitkub เราก็แค่ไปเอาลิงก์กระเป๋าในส่วนของ Bitcoin อ่าใน Bitkub เนี่ยมาใส่ลงในนี้ แต่เราจะต้องดูขั้นต่ำของแต่ละกระเป๋าด้วยนะว่าขั้นต่ำในการฝากเหรียญเข้าไปเนี่ยมันใช้ขั้นต่ำเท่าไหร่ อย่างเช่นกระเป๋าใบนี้เนี่ยบางเหรียญมีขั้นต่ำนะ อย่างเช่น Bitcoin เนี่ยขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ในการฝากเข้าไป ถ้าเราฝากน้อยกว่าขั้นต่ำมันจะไม่เข้านะ ทางที่ดีเนี่ยผมแนะนำเป็น FaucetPay นะครับ FaucetPay เนี่ยฝากขั้นต่ำเท่าไหร่ก็เข้าหมดทุกทุกยอดเงินนะเข้าหมดเลยนะครับเราก็เพิ่มไว้แบบนี้นะครับเราผมผมก็ได้ทำการเพิ่มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับเรามาดูแต่ละเมนูตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเป็นสกุลเงินนะครับสกุลเงินดิจิตอลมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มาเลือกเลยนะครับกดเลือกไปตรงนี้จะเป็นเหรียญคริปโตทุกเหรียญนะครับที่เราต้องการเราต้องการหาเหรียญอะไรเราก็เลือกเหรียญนั้นในการถอนเงิน อย่างเช่น คุณต้องการอยากจะได้รับเหรียญทอนนะครับหรือว่า ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับเหรียญนี้เราก็มาเลือกเหรียญนี้ในการถอนเงินเราก็กดถอนเงินได้ ถามว่าขั้นต่ำในการถอนเงินเนี่ยต้องมีกี่คะแนน หนึ่งพัน คะแนนขั้นต่ำในการถอนเงิน ทุกเหรียญทุกสกุลเงินต้องเป็น หนึ่งพัน คะแนนนะครับเล่นเกมภายใน ห้า นาทีเนี่ยคุณสามารถถอนเงินขั้นต่ำได้เลยนะครับ หนึ่งพัน คะแนนนะย้ำว่าขั้นต่ำ หนึ่งพัน คะแนนเท่านั้นนะครับนอกจากเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับก็ยังมีเหรียญอื่นๆที่เราสามารถเลือกได้เหรียญมีมเหรียญที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยเราก็สามารถเลือกถอนได้หรือว่าเราจะทำการถอนเหรียญหลักๆเลยก็ได้นะจะเป็นพวก Bitcoin Ethereum อ่า บี เอ็น บี นะครับหรือว่า ยู เอส ดี ที ก็มี Litecoin ก็มีนะครับเราสามารถเลือกได้นะสำหรับ ยู เอส ดี ที เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมีอยู่นะครับเขาน่าจะได้เอาออกไปแล้วนะก็จะเป็นเหรียญของ ยู เอส ดี ซี นะครับ ยู เอส ดี ซี นะครับตามนี้นะครับผมหรือจะเป็น Euro Coin นะฮะเราก็สามารถเลือกถอนได้ตามเหรียญที่เราต้องการนะครับตามนี้คือการถอนเงินต่อมาการเล่นเกมนะครับผมยังไม่พูดถึงในเรื่องของการเชิญเพื่อนนะก็เดี๋ยวเอาไว้ที่หลังแล้วกันการเล่นเกมเนี่ยมีสี่เกมตรงนี้ให้เราเลือกเล่นนะครับหนึ่งเลยคือเกมจับคู่สองคือการต่อรูปภาพให้ถูกต้องสี่คือการบวกเลขไอ้สามคือการบวกเลขสี่คือการหมุนลัคกี้นะครับผมง่ายๆแค่นี้ในการเล่นแต่ละเกมนะครับมันเล่นง่ายนะครับแล้วก็ใช้เวลาเล่นไม่นานในการถอนเงินเนาะผมยกตัวอย่างเป็นเกมที่หนึ่งแล้วกันกดเข้าไปสำหรับเกมที่หนึ่งนะครับมันก็จะขึ้นช่องตารางแบบนี้นะครับให้เรากดจับคู่รูปภาพที่เหมือนกันนะยิ่งถ้าเรากดเร็วเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะในส่วนของคะแนนนะครับแล้วก็รูปภาพเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนะครับยิ่งถ้าเรากดเร็วเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งอันนี้นะครับได้รับคะแนนเยอะขึ้นนะนี่ครับเราก็ดูคะแนนที่อยู่ด้านบนซ้ายมือนะทุกคนด้านขวามือเนี่ยเป็นคะแนนเป็นเวลานับถอยหลังนะครับก็กดประมาณนี้นะครับกดเร็วๆเรื่อยๆนะครับถ้าเราตอบได้เร็วเนี่ยเกมนี้เนี่ยมันจะได้ครั้งละหนึ่งร้อยเลยนะทุกคนครั้งละหนึ่งร้อยกว่าคะแนนนะครับเล่นเกมอ่าหนึ่ง หนึ่งครั้งได้ร้อยกว่าคะแนนเนี่ยก็เล่นสิบครั้งก็ได้ถอนเงินแล้วนะครับซึ่งการเล่นเกมตรงนี้มันใช้เวลาไม่นานในการเล่นนะนะครับเราก็กดจิ้มแบบนี้เลยนะครับเล่นง่ายๆนะครับเล่นไม่ยากนะอันนี้ผมเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะทุกคนก็ลองกดเข้ามาเล่นกันดูนะครับมันอาจจะช้านิดนึงนะเพราะว่าผมเล่นด้วยพูดด้วยนะประมาณนี้ปล่อยหมดเวลาเลยแล้วกันถ้าตั้งใจเล่นจริงๆเนี่ยเกมนี้เนี่ยถ้าตอบเร็วที่สุดเนี่ยผมเล่นได้แค่หนึ่งร้อยแปดคะแนนหนึ่งร้อยแปดคะแนนต่อหนึ่งครั้งและก็ในการเล่นเกมแต่ละรอบเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานนะครับมันใช้เวลาไม่นานสมมุติว่าเราได้รับครั้งละหนึ่ หนึ่งร้อยแปด คะแนน เล่นไป สิบ ครั้ง ใช้เวลาเล่นไม่ถึง สิบ นาทีเนี่ยก็สามารถถอนเงินขั้นต่ำได้เลย คะแนนเนี่ยมันก็จะบวกให้เราที่ด้านบนเมื่อครบ หนึ่งพัน จากการเล่นเกมนะครับคุณก็เอาไปทำการถอนเงินเข้าบัญชีหรือว่ากระเป๋าเงินของคุณได้เลยในส่วนของกระเป๋าคริปโตนะ หนึ่งพัน คะแนนขั้นต่ำแล้ว หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยมันเป็นเงินกี่บาทหลายๆคนชอบถามนะครับถ้าเราอยากจะรู้เราก็มาดูว่า หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยในส่วนของเหรียญคริปโตที่เราถอนเนี่ยอย่างเช่นเราถอน Bitcoin ใช่ไหม หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยมันได้รับกี่ Bitcoin อ่ะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะกดเข้ามาเดี๋ยวผมจะใส่ยอดให้ดูเลยว่า หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับนี่ครับผมจะพิมพ์ลงในนี้ขั้นต่ำมัน หนึ่งพัน นะทุกคนอันนี้ หนึ่งพัน คะแนนนะครับอ่ะผมใส่เรียบร้อยละ หนึ่งพัน หนึ่งพัน คะแนน คุณก็จะได้รับจำนวน Bitcoin ตามนี้นะครับหรือว่าสกุลเงินที่เราเลือกถอนพอเราได้ยอดตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็เข้าไปคำนวณในส่วนของ Google แปลงค่า Bitcoin แปลงค่าเหรียญคริปโตนั้นๆมันก็จะขึ้นเป็นยอดเงินบาทให้เราดูว่าเราจะได้รับเงินกี่บาทในส่วนของ หนึ่งพัน เนี่ยมันใช้ใช้เวลาเล่นไม่ถึง สิบ นาทีด้วยซ้ำนะได้ หนึ่งพัน คะแนนนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับเล่นไม่ยากนะครับผมเล่นไม่ยากเกมเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยทั้งหมดสี่เกมตรงนี้เราเล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับในการกดรับคะแนนเมนูที่สองเนี่ยจะเป็นการทำแบบสำรวจเพิ่มเติมในการรับคะแนนนะใครที่เป็นสายแบบสำรวจก็กดเข้ามาทำภารกิจตรงนี้เพิ่มได้นั่นเองนะครับต่อมาก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับเมนูที่สามตรงนี้นะครับก็คือการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนการแนะนำตรงนี้เนี่ยก็กดอ้างอิงตรงนี้ใช้รหัสโค้ดตรงนี้ในการโปรโมทหรือว่าในการแนะนำได้รายได้ที่เราได้รับมามันจะขึ้นตรงนี้เราก็กดแสดงความรู้สึกนะครับเพื่อที่จะกดรับคะแนนกดตกลงไปนะสอง สาม หนึ่งนะครับผมก็ได้กดรับมาเรียบร้อยแล้วยอดเนี่ยมันก็จะรวมให้เราที่ด้านบนตรงนี้เก็บสะสมได้เลยยกตัวอย่างนะครับผมมี ห้าแสน กว่าคะแนนจะเป็นเงินกี่บาทอ่ะเดี๋ยวเรามาคำนวณกันเนาะผมจะคำนวณเป็นดอลลาร์ให้ดูแล้วกันอ่ะกดเลือกเหรียญก่อนนะครับกดเลือกเหรียญให้ดูนะผมจะเลือกเป็น ยู เอส ดี ซี นะครับเพราะว่ามันเป็นสกุลเงินของดอลลาร์นะนะครับ ห้าแสน นะครับ ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดสิบ คะแนนนะผมก็จะได้เป็นเงินดอลลาร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดสามสาม นะ สามจุดสามสามหนึ่งเก้าเจ็ด นะครับนี่เป็นเงินดอลลาร์สำหรับหนึ่งดอลลาร์เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกจุดสี่เจ็ด นะครับผมได้มาที่ สามจุดสามสาม สามตัวนะหนึ่งเจ็ดเก้าหรือเปล่านะครับอ่ะประมาณนี้ใส่แค่นี้ก็ได้นะหนึ่งสามสามนะครับใส่ยอดตามนี้ก็จะเป็นเงินไอ้มันเป็นสิบสามบาทเลยนะทุกคนมันไม่ใช่ สามจุดสามสาม นะครับอ่ะประมาณนี้เป็นยอดเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทไทยนะครับถ้าเราอยากรู้ค่าเงินประมาณไหนเนี่ยเราก็ลองใช้เป็นค่าเงินดอลลาร์ดูก่อนนะครับหรือถ้าเราเลือกเป็นเหรียญคริปโตอื่นนะอย่างเช่น Bitcoin นะครับ Bitcoin เนี่ยเราก็กดเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปนะครับมันก็จะขึ้นเป็นหน่วย Bitcoin ให้เราดูว่าเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ซึ่งยอดเงินเนี่ยก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับประมาณร้อยกว่าบาทแล้วก็ทำยอดดูได้ถ้าเราอยากรู้ว่ากี่คะแนนเป็นเงินเท่าไหร่เราก็คำนวณจากยอดของผมได้นะ ห้าแสนสองหมื่น นะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ห้าแสนสองหมื่น ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วก็ไปคำนวณดูได้ว่าหนึ่งวันเนี่ยคุณจะเล่นให้ได้กี่คะแนนนะครับก็ลองเข้าไปเล่นดูมันถอนเงินเข้ากระเป๋าได้เลยนะเดี๋ยวผมถอนให้ดูแล้วกันเนาะผมเลือกเป็นเหรียญ Bitcoin แล้วกันถอนเข้าไปที่ FaucetPay นะครับทั้งหมดเลย กดดำเนินการต่อนะครับ ส่งเรียบร้อยแล้วได้รับยอดตามนี้ดูยอดตรงนี้นะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ ตัวนะทุกคนอ่ะนี่คือยอดที่ผมได้รับนะครับ กดย้อนกลับมาย้อนกลับมาคะแนนเนี่ยถูกตัดไปแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่กระเป๋า FaucetPay นะครับอ่าโอเคนะครับ ผมก็ได้เข้ามาที่กระเป๋า FaucetPay เรียบร้อยแล้วนะครับ ยอดเงินเนี่ยก็ขึ้นเป็น เก้าจุดหก นะ ยอดที่ผมได้รับมาก็ตามนี้เลยนะครับ สามจุดสามสามสี่ นะครับหนึ่งรายการที่ถอนมาเมื่อกี้ เราก็เลื่อนลงมาดูด้านล่างได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นธุรกรรมล่าสุดนะครับ นี่ครับ Crypto Sense นะ ตามยอดที่ผมได้รับมานะครับ ก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ลองเข้ามาทำเงินดูได้ เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ